ฮะ
คันเดียวที่แยกแล้ว
เนี่ย ชื่อ 31อะไร
แล้วนี่ฟอร์ดนี่ไอเนี่ยลาทรงยศเนี่ย
เดี๋ยวดูเล่นก่อนก็
คนรวยครับเพราะว่า
เมียก็เอาเงิน
ให้เงินเมียไปซื้อ ที่บ้านให้แบบไหน
ไม่ชอบนะ
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในคดีนี้นะครับ วิทยาลัยพละสุโขทัยนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราได้รับแจ้งจากสายลับมาตี 3นะครับ ก็ได้ทราบว่านะครับหมายเลขทะเบียน1กไก่กไก่นะครับ เปล่านะครับ และได้วางกำลังไว้ตรง
ยาเสพติดประเภทอื่นอีกใช่ไหม
ใช่ครับมีโคเคนครับมีไอซ์ครับ
3 คันฟอร์จูเนอร์ซีวิกแล้วก็ฟอร์ดเราก็ทราบชื่อที่อยู่หมดเรียบร้อยฮะก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาผมเป็นผู้การสุโขทัยมาได้ประมาณปีเศษแล้วก็ถือว่า
ท่านนายกการตำรวจภูธร จังหวัดสุโขทัยเขาหลุดไปถึงกรุงเทพหรืออะไรแล้วแต่ อันนี้ก็อย่างเป็นหูเป็นตานะครับโดยเฉพาะ งานนะครับทางปวส
ขอบคุณทาง ผู้ว่าราชการมูลค่าของเรามันคงไม่น่าจะมีมูลค่านะ
มาจากไหนจะไปทางไหนใครเป็น นะครับก็เข้ามาทางเชียงรายทาง
คือเดี๋ยวเรามาตีราคาว่าเป็น
ถ้าในส่วนภาคเหนือเนี่ยค่ะ
ทั้งที่เป็น
ไปไม่ได้ฮะ
ล้อพัง
โดน วาแดงค่าองค์เป็นหมื่นเหมือนกันนะบอก
วงไหนคะ
อันอื่นนี่
WY
เก็บฟุ้งฟิ้งอะไรมันเนี่ยมีเก็บ
อ๋อมีเก็บ
แต่ส่วนใหญ่ก็ส่งไลน์ส่งอะไรมาให้แล้ว